สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิมสำหรับ EP นี้มาแล้วนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายรวมเลขที่น่าสนใจนะครับหลายเรื่องราวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขล็อกกอง พระอาจารย์ชัยชนะ ปู่วัดป่าห้วยฮูนกนะครับที่ให้ตรงให้แม่นในงวดที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ยังมีแนวทางตัวเลขที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องราวนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่เลข ล็อกกอง VIP นะครับ ล็อกกอง VIP งวดนี้นะครับ987 3ตัวบนนะครับแล้วก็2ตัวก็จะเป็น87 97 98นะครับ2ตัวล่างจะเป็น7354นะครับสำหรับงวดนี้ นะครับหวยซอง VIP เก็บตกสำหรับเงินเทวดานะครับงวดที่แล้ว50เข้าตรงๆในชุดกันบนล่างนะครับในชุด2ตัวนะครับ สำหรับ1มีนาคม2568บนวิ่งรูด4เด่นเม็ดเดียวนะครับ1 2 4 2ตัวก็จะเป็น2 4 2 1นะครับส่วน3ตัว ชุดรองชุดกันนะครับชุดรองชุดกันก็จะเป็น191 653 704 749ล่างวิ่ง7นะครับมี71 73 72กันบนล่าง04 22 53 78 91เอาละครับมาถึงตัวเลขที่หลายๆท่านถามถึงกันมานะครับล็อกกองนะครับแต่ก็เป็นล็อกกองใบที่1นะครับใบที่2ก็ยังไม่มานะครับ ล็อกกองใบที่1มาที่03ล่างนะครับงวดนี้แล้วก็907เป็น3ตัวบนนะครับ03ล่าง3ตัวบนเป็น907นะครับสำหรับล็อกกองนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่า ใบที่1จะให้โชคหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าจะ ให้ชัวร์ให้แม่นก็รอใบที่2อีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับมาต่อกันที่แนวทางตัวเลขจากพระอาจารย์ชัยชนะนะครับพระอาจารย์ชัยชนะยังไม่ได้ปล่อยปริศนาธรรมนะครับงวดนี้ แต่ว่าให้แนวทางตัวเลขมาที่ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็เป็นเลข6ตัวนะครับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สำหรับเลขของพระอาจารย์ที่ให้มางวดนี้นะครับ798 281แล้วก็2ตัวล่างเป็น54นะครับ2ตัวล่างเป็น54นะครับ798 281สำหรับเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แล้วก็2ตัวล่างเป็น54นะครับเอาท่านไหนที่ ตามแนวทางของพระอาจารย์นะครับ มาต่อกันที่เลขลายเส้น วัดห้วยฮูนกนะครับงวดที่แล้วเข้าต่อเนื่องเลยนะครับงวดที่แล้วก็ได้50นะครับ งวดก่อนก็เข้าตรง เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ สำหรับงวดประจำวันที่1มีนาคมนะครับ แนวทางที่เป็นเลขลายเส้นวัดห้วยฮูนกนะครับ ตัวเลขก็จะเป็น706 706 607นะครับแล้วก็มี24นะครับมี24มี706 607ก็ระวังเป็น9แล้วกันเนาะ เลขลายโชคของวัดห้วยฮูนกนี่ก็เข้ามาหลายงวดติดนะครับ งวดก่อนก็51งวดล่าสุดก็50งวดนี้706 709นะครับแล้วก็24มาดูที่มหาทักษานะครับมหาทักษางวดนี้704 085 429อันนี้คือดูจากการเรียงตัวเลขนะครับ ชุด3ตัวก็จะเป็น407 704นะครับ แล้วก็805 580 429 924นะครับ ถ้าดูเป็นชุด2ตัวก็จะ7007 0440 8228 5995นะครับถ้าเทียบกับเลขกำลังวันสูตรโบราณวันเสาร์นะครับก็ตัวเด่น2นะงวดนี้524 821 746อันนี้คือก็ดูจากการเรียงตัวเลขนะครับ แล้วครับมาต่อกันที่อาจารย์โกยบ้านไร่นะครับตัวเลขที่หลายๆท่าน ติดตามอยู่นะครับ งวดที่แล้วก็ได้5005นะครับ มาดูงวดนี้นะครับบน วิ่ง9กับ8นะครับมี09 19 49 59เป็นตัวเด่น มี80 81 84 85เป็นตัวรองนะครับ แล้วก็ชุด3ตัวก็จะเป็น049 149 249นะครับ เป็น แนวทางนะครับที่นำมาฝากกันนะครับสำหรับอาจารย์โกยบ้านไร่2ตัวล่างนะครับงวดนี้จะเป็น30 31 36 37 34 80 81 91นะครับเน้นไปที่31 36 81 89 91นะครับ แนวทางจากอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับ เก็บตกเลขดังนะครับ กุมารเพชรกล้าเด็กชายนำโชคเลขเสี่ยงทายนะครับ ปิงปอง 10 นะครับวันนี้เลขขึ้นกระดาน 6494 87 16 19 60 90 10 67 97 62 92 70 นะครับ อันนี้ก็คือเลขที่ขึ้นกระดานนะครับ ส่วนเก็บตกแอดมิสเตอร์บอลนะครับ สัญจรพังงานะครับ 504 404 004 505 405 005 นะครับ เน้น 504 404 นะครับ แอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะครับ แอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะครับ เลขด้านบน 52 74 78 นะครับ เลขด้านล่างชุดเด่นนะครับ 72 73 372 นะครับ เม็ดเดียว แล้วก็มีชุด 3 ตัวรองนะครับ 3 7 4 4 7 2 7 5 2 8 7 2 นะครับ ท่านไหนที่ตามแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะครับ ก็นำไปพิจารณาต่อดูนะครับ เก็บตก 10 เลขดังแม่จำเนียนนะครับ งวดนี้ 10 เลขขายดีของแม่จำเนียนนะครับ 72 92 90 58 57 54 17 73 49 82 นะครับนอกนั้นก็จะมีแนวทางตัวเลขที่ได้รวบรวมเลขเด่นเลขดังเอาไว้นะครับ